สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่พัทยานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเอ่อ The Sky Gallery นะคะ ขับเข้ามาเลยนะคะ ก็จะมีลานจอดรถอยู่ตรงนู้นนะคะ ชื่อ Forest by the Sky นะคะ ก็คือที่จอดรถคืออันเดียวกัน แต่ว่าตรงข้ามก็จะมีร้านอีกที่เอ่อก็จะมีร้าน Forest by the Sky อีกอันนึง แต่ว่าเราเดินมาตรงนี้นะคะ มันจะมีจุดที่นั่งที่สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมวิวในร้านกันนะคะ ร้านนี้นะคะ จุดเด่นก็คือเป็นร้านที่ตั้งอยู่บนหินผาที่ติดทะเลนะคะ ก็จะจัดร้านแบบไล่ระดับลงไปนะคะ ซึ่งมีโซนที่นั่งให้เลือกเยอะมาก แต่ว่าข้อแนะนำคือถ้าจะมาทานนะคะ ก็แนะนำให้จองโต๊ะมาก่อน แล้วก็จะได้โต๊ะที่เป็นแบบไทยที่เป็นรังนกนะคะ หรือว่าเราก็จะเลือกได้แต่ต้องโอนเงินมาก่อนเพื่อเป็นการทำมัดจำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เดินเข้ามาก็จะเจอกับโซนที่เป็นคาเฟ่นะคะ ตรงนี้มีมีเค้กด้วยนะคะ แล้วก็มีร่มให้ยืมด้วยนะคะ คือการจัดร้านของเขาก็จะเป็นการไล่ ไล่ระดับลงไปนะคะ มองเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นมองลงไปก็จะเป็นโซนทะเลเลยนะคะ แล้วก็โต๊ะก็จะหันหน้าออกไปทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวด้วยนะคะ มีจุดชมวิวสวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่า มันจะมีโซนที่เป็นที่นั่งแบบทรายที่นั่งที่แบบหันหน้าออกไป มีที่นั่งแบบให้เลือกหลาย ๆ แบบเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนน่าจะเยอะ แนะนำว่าให้พยายามจองมาก่อนน่าจะดีกว่า อันนี้เป็นบริเวณ ชมวิวนะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า The Sky Gallery เป็นบริเวณโซนยืนที่เป็นกระจกนะคะ ซึ่งมองลงไปก็จะเห็นชายหาดกว้างเลยนะคะ สวยมากแล้วก็ วิวของตรงนี้นะคะ ก็จะสวยมากๆ แล้วก็ไปทางซ้ายก็จะมองเห็นร้านเมอร์เมดน่าจะเป็นร้านเมอร์เมดนะคะ ตรงนู้น ก็จัดที่นั่งแบบกระเช้าเหมือนกัน ส่วนฝั่งของเราเนี่ยก็จะมองเห็นมุม panoramic ที่กว้างมากเลย ซึ่งวันนี้เราได้โต๊ะที่นั่งแบบรังนกนะคะ ซึ่งอยู่ใต้ต้น อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ต้นใหญ่ๆอะค่ะ เป็นเป็นวิวที่ดีมาก ซึ่งวันนี้เรามาถึงประมาณบ่ายโมงนะคะ เราก็จะได้วิวที่ ดีแล้วก็เป็นวันธรรมดาที่คนไม่เยอะด้วยนะคะ อ่ะ เราเดินไปทางนี้กันดีกว่าเนาะ เราเดินไปทางนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการไปใกล้ชิดสัมผัสคนอื่นมาก ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นทรายด้วยนะ <laughs> พื้นทราย ตอนเย็นก็แนะนำอะค่ะ เพราะว่าน่าจะอากาศดีแล้วก็ เอ่อแดดร่มลมตกก็จะเป็นอีก บรรยากาศหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโต๊ะที่เราจองมานะคะ ซึ่งเหมาะกับการที่พาครอบครัวมานั่งหลาย ๆ คนนะคะ สี่คนขึ้นไปก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ เนี่ยจุดเด่นของร้านนี้คือ ต้นไม้ต้นนี้นะคะเพราะว่ามันใหญ่แล้วเขาก็จะมีกระรอกอยู่บริเวณต้นไม้ด้วยนะคะ เป็นต้นไม้ที่แบบ แผ่กิ่งก้านสาขาเพื่อเป็นร่มไม้ให้กับที่นั่งหลายๆที่เลยนะคะ ใครอยากได้วิวสวยๆนะคะก็ แนะนำให้มาที่ร้านนี้เลยนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยที่ร้านนี้นะคะก็เขาก็ยังทำสเต็ปลงไปนะคะให้เดินลงไปที่ชายหาดได้ด้วย นะคะ แต่เดี๋ยวเราค่อยเดินลงไปดีไหม เฮ้ยกระรอกลูกเห็นกระรอกไหมดูกระรอกเต็มเลยเนี่ย กระรอกเต็มเลยเนี่ย อุ้ยกระรอกไงเล่า กระรอก กระรอก ใช่แล้วกระรอก กระรอกเธอมันเยอะมากเลยอะ โอ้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 โห squirrel พูดที่ channel squirrel จะกลับไป ตอนนี้นะคะเราจะกลับไปที่โต๊ะของเราก่อนเพราะว่าเราเห็นว่าน้ำมาเสิร์ฟแล้วนะคะดูดีมากเลยค่ะ Excuse me please นี่เราเดินลงไปชายทะเลได้นะตรงเนี้ย เดินลงไปเล่นได้โอ้โหดูดีมีชาติ ดูดีมีชาติตระกูล <laughs> ไหนมาดูซิ นี่ มาถ่ายซิอะไรเป็นอะไร
ไหนมีอะไรบ้าง
นะ อันนะแพลรีวิวหน่อย
มีอะไรบ้าง อันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> สวยแล้ววันเนี้ย
อะไรคืออะไร
<laughs> ชาเย็นปั่นใส่วิปครีมแล้วก็มีชามันชาเย็นใส่มะนาวใช่ไหม
อืม แล้วกาแฟ
แล้วก็มีลาลาเต้ปั่นแล้วก็มีน้ำอัญชันมะนาวโซดา แล้วก็มีถั่วแล้วก็มีจานเด็กน้อยเด็กหญิงชาแนล จริงๆเลยยายหมู
สนุกแล้วครับมาเที่ยวอ่ะ Channel ใครชอบเที่ยวยกมือขึ้น เย้
ไหนเอาใหม่สิใครชอบเที่ยวหนูเห็นกระรอกใช่ไหมชาแนล
ทะเลสวยมากเลย บรรยากาศร้านนะครับ สวยมากๆเลย ใครกรีดอะไรใครกรีดอะไรคะ เลสวยนะครับแต่ว่าทรายไม่ได้ขาวนะแต่ว่าสวย ตรงนั้นเล่นน้ำได้ มีเรือท่องเที่ยวด้วย
ชาแนลล่ะชาแนลกินอะไร
เขาจะเลี้ยงกระรอกด้วยนะครับที่ต้นไม้ใหญ่
ต้องสั่งเขามาด้วย
ชาแนลลูกหนูตื่นเต้นเหรอ
นี่ไงอันนี้คืออะไร
กระรอกเป็นกระรอกแบบว่าหลายพันนะมีหลายสี
หรือจะสั่งเป็นผักต่างหากเอาเอาข้าวเพิ่มก็ได้
นี่เด็กวุ้นเส้นชะอมเธอก็ไม่ต้องเอากุ้ง
กระรอกเลี้ยงนะครับตรงนี้ มีตัวสีขาวสีดำสีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ
เธอมาสั่งน้ำสิ
มีกระรอกขาวด้วย
โกน้ำน้ำแพลวด้วย
นี่กระรอกขาว นี่เต็มเลยกระรอกขาวเต็มเลย
เล่นน้ำจะเล่นยังไง
อ่ะตัวถ้าบัง
มันปีนต้นไม้เก่งมาก
มาม่ามาม่าดูเธอแล้ว
อมทำไมล่ะ
หิวข้าวยังคะหนูกินอะไรวันนี้ หนูเขาจะกินอะไร
เขาดูแต่กระรอก เขายังไม่กินนมใช่ไหมคะ
กินดูท่านี้นางสิเหมือนมีความสุขที่ชมวิว
ข้าวใครเนี่ย
อาชาแนลอ่ะ
ต้มยำใคร ต้มยำหนู อันนี้ของในหนูชาแนลใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ลูกชิ้นของหนูน้อย กะหล่ำปี
อืม ของอาโกอิ่มใช่ไหม
นี่ของป๊าป๊าแน่ๆเลยใช่ไหม
นี่ครับผม
นี่เขาทำอะไร
ข้าวกะเพราปูใบ
สวัสดีค่ะสีไม่ชี้หรอกชาแนล สวัสดีค่ะสิชาแนล
อ่ะแล้วของเธอยังไม่มาเหรอ
สวัสดีค่ะเก่งมากเล
โหกะเพราน่ากินจังเลย
ย <laughs>
ฮะ
อืม
เลยไหมคะ
<laughs> ได้เนาะแต่มือเขายังไม่ได้จับอะไรใช่ไหม
ช่างยังค่ะ
ข้าวมากินกันใหญ่เลย
ให้ถือแล้วก็เป็นชิ้นแล้วก็จับให้เขา
กะเพราไข่ดาวน่ากินมากเลย
หัดกัดเองด้วย
ไม่ฟ้องลิขสิทธิ์หรอก
อย่านะอย่าที่มีอะไรคลิปได้ได้เยอะๆนี่นะแพรว
<laughs>
แล้วฉัน
น้ำแพลวสวยด้วยวันนี้ปากแดงเลยเห็นไหมน่ะ
อ้าวเฮ้ย
อร่อยไหมครับ
เอาถือเป็นลูกๆกัดเลยไหมชาแนล
<laughs> ไม่ร้อนก็ถือได้เลยนะคะชาแนล
อร่อยไหม
เอาเป็นลูกๆไม่แล้วจับถือเอาว่าอันนี้
หั่นครึ่งก็ได้นะแล้วก็ถือได้นะ
เอาเป็นลูกอะไรนะแล้วถือแล้วก็
นางจะโยนทิ้งไหมล่ะ
ลูกชิ้นอร่อยไหมคะ
เออ ว่าโยนดอกเราก็สิหัดเอาใส่ปากเอง แบบนี้แหละเลยสิแท่ง
อ่ะทิ้งตัวแล้ว
เออ
อันนี้คือหมึกไข่ย่าง
นั่นแหละอย่างนั้นแหละลูกเอ
อ๋อไม่ใช่ดิ อันนี้หมึกไข่ย่างใช่ไหม
อ ใช่ค่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ผักทอด
ผักทอด
อาโกไล่ไล่หน่อยอาโกแมงวันค่ะอาโกไล่แมงวันหน่อย
แต่ว่ากะเพรานี่อร่อยมากเลยอ่ะ เขาดึงก้างออกให้แล้วเราแค่รูดเข้าไปก็กินได้เลยนะครับอร่อยจริง
แค่นี้ค่ะ หนูทำไมไม่เอาชิ้นเล็กๆแกไม่เคยไงต้องทำชิ้นเล็กๆให้แก
ส่วนคนนี้
<laughs> ไป นี่ไงกระรอก เฮ้ยมันไม่กลัวเราเลยอ่ะ ดูดิ กระรอกลูก squirrel กระรอก กระรอกอยู่ไหน bird กระรอกดูกระรอกสิ เห็นกระรอกไหมชาแนล เธอถ่ายถ่ายคลิปหน่อยดิ โอ้ยกระรอกเต็มเลยกระรอกเต็มเลย ไป ไปดูข้างล่างหน่อยสิ ไปดูข้างล่างหน่อยสิ อาชาแนลอ่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปดูที่หน้าหาดนะคะ เพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขาก็ทำทางลงไปให้ดูหาดได้เลยนะคะ เดินลงไปอาจจะชันนิดหน่อยแต่ว่า ก็พอไหวอยู่เพราะว่าเรายังไม่แก่ ขนาดนั้นนะ แต่ก็ต้องระวังระวังลื่นตกนะ อาชาแนล
กินปลาเนาะ
ฮะ อาชาแนลเอ้ย หนูชอบไหมลูกฮะ หนูชอบมาเที่ยวไหมคะ ไหนชาแนล ดูทะเลสิเห็นทะเลไหมล่ะ เห็นทะเลไหมล่ะ ทะเล
ใกล้เห็นทะเลแล้วเนี่ย
ทะเลสวยจังเลย ทะเลสวยจังเลยนะ อาชาแนลอ่ะ ฮะ ถึงแล้วค่ะแบบเปอถึงแล้วระวังลื่นนะคะ
ชันมาก
ฮะ ที่นี่ขาขึ้นเราจะไม่เหนื่อยเหรออุ้ยมะละกอ
แนวงงแล้วเนี่ย
มะละกอ
นั่นอยู่ไหน นั่นแนว
อาชาแนลเอ้ยถึงทะเลแล้ว ดูสิ เธอมันแดดไปสำหรับลูกไหม
ก็ไม่ไม่แดดมากเท่าไหร่
ฮะ ไหนชาแนล ดูสิ ทะเลอยู่ไหน ทะเลอยู่ไหนแล้ว เธอเขาเดินลงเลยอ่ะ เธอ ชาแนล เธอไปแล้ว เธอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวชาแนลเดี๋ยวก่อน ยังโอ้ย
ไหน
ฮะ
อันนี้ที่เรากินข้าวกันนะที่มันโดมๆเนาะ
ใช่ เฮ้ย ไปแล้วเธอไปแล้วชาแนลอย่าพึ่ง หนูชอบทะเลเหรอคะ ชาแนลชอบทะเลใช่ไหม ฮะ หูชอบทะเลจังเลย ชอบไหมลูก อันนี้เรียกว่าอะไร ทะเล ทะเล
ชาแนล ชาแนล
ชาแนลดูป๊าป๊าสิ
ใครชอบเที่ยวทะเลยกมือขึ
ใครช้อบทะเลยกมือขึ้น
น
<laughs> โอ้โห ไปร้อนแล้วขึ้นบ้านดีกว่า ขึ้นได้แล้วปะ
ไปแล้วเนาะ
เนี่ยที่เรากินอยู่ใต้ต้นไม้เลย อ่า แนว
อันนี้คือวิวรอบๆนะครับผม หาดของร้านอาหารเนาะที่จริงเป็นโรงแรมด้วยนะ ร้านอาหารนั้นก็สวยนะที่เป็นโดมๆขึ้นไปอ่ะ น่ากินเหมือนกันเป็นชั้นๆเนาะ แล้วก็เนี่ยตรงนั้นไปให้เล่นได้นะตรงนี้คือลงเล่นไม่ได้นะเพราะมันจะลึก จะเล่นได้ตรงนี้เขาล้อมไว้ครับ อืมสวยมากเลย มาเร็วชาแนล มันกินไอ้ต้นอะไรสักอย่าง กระรอกเลี้ยงนะครับเนี่ยกระรอกเลี้ยง ใช่ไหม
ไปแล้วไปอีกรอบไหม
ก็อย่าจับอย่าจับ
คะว่า ร้านอาหารบรรยากาศดี อาหารอร่อยมาก แล้วก็
ทำให้เสียเหงื่อเยอะมาก
แล้วก็ถ้าจะเดินลงไปข้างล่างแนะนำว่าให้ออกกำลังกายมาก่อนนะคะ เพราะว่าเดินขึ้นเดินลงเนี่ย เอ่อ ถ้า heart rate ไม่ดีก็ เอ่อเหนื่อยได้นะคะ เยี่ยมค่ะ